สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีความคืบหน้าหลังการพบกันของสองผู้นำประเทศระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่น โดยมีรายงานว่าผู้นำของทั้งสองประเทศมีการเซ็นสัญญาความร่วมมือระหว่างกันของประธานาธิบดีนายโจไบเดนและนายกรัฐมนตรีซูงะของญี่ปุ่น โดยเป็นความร่วมมือในการลงทุนภายใต้วงเงิน สี่จุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ สำหรับการพัฒนาการลงทุนระบบดิจิทัลไร้สายยุคใหม่ในระบบ หกจี เพื่อมุ่งสร้างความสามารถในการแข่งขันด้านดิจิทัลของทั้งสองประเทศ ซึ่งเทคโนโลยี หกจี ถือเป็นทางเลือกเสริมในการแย่งส่วนแบ่งการตลาด จากเดิมที่มีเพียงประเทศจีนที่เป็นผู้นำตลาดในด้านนี้ค่ะ มาต่อกันที่ภาวะตลาดหุ้นนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลดลงในทุกตลาด จากแรงขายทำกำไรหลังดัชนีทำระดับสูงสุดใหม่ไปก่อนหน้านี้ โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่หุ้น Tesla ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรง โดยลดลงถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังมีรายงานอุบัติเหตุจากรถยนต์ Tesla ขณะที่ผู้ขับขี่เสียชีวิตจากการใช้โหมดขับขี่อัตโนมัติ ส่งผลให้นักลงทุนกังวลต่อระบบความปลอดภัยของรถ Tesla ทั้งนี้มีการเปิดเผยจาก ซี อี โอ ของ Tesla คุณอีลอน มัสก์ได้ออกมาปฏิเสธว่ารถคันที่เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวไม่ได้มีระบบการขับขี่อัตโนมัติค่ะ สำหรับปัจจัยที่ต้องติดตาม คือการรายงานตัวเลขผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในไตรมาสหนึ่ง และการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรป ตลาดส่วนใหญ่ปิดในแดนลบ จากแรงเทขายทำกำไร หลังดัชนีปรับตัวทำจุดสูงสุดใหม่ไปก่อนหน้านี้ โดยดัชนีสต็อกหกร้อย ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศส ปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี แด็ก ตลาดหุ้นเยอรมนี ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอน ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นเอเชีย ที่ส่วนใหญ่ปิดตลาดในแดนบวก ขณะที่นักลงทุนรอติดตามผลการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนที่จะทยอยประกาศออกมา โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกเล็กน้อยที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกไป หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการปรับตัวขึ้นในวันเดียวที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบ หก สัปดาห์ ขณะที่มีรายงานว่ามีแรงเข้าซื้อจากนักลงทุนต่างชาติ หลังดัชนีปรับตัวลดลงมาต่อเนื่องค่ะ ส่วนดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดบวกไป ศูนย์จุ จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดบวกไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทย เซ็ตอินเด็กซ์ปิดบวกเด่นเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นในภูมิภาค โดยปิดบวกไป หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศที่ปรับตัวลดลงค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวลดลง ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ จากแรงเทขายทำกำไรหลังราคาปรับขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้ ตลาดหุ้นโดยรวมในสัปดาห์ที่ผ่านมา ปรับตัวขึ้นจากแนวโน้มเศรษฐกิจที่ส่งสัญญาณฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง สะท้อนจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาแข็งแกร่ง และการประกาศผลประกอบการโดยรวมที่ยังออกมาสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ รวมถึงความกังวลเกี่ยวกับการเร่งตัวขึ้นของเงินเฟ้อที่ลดลง ขณะที่นโยบายการเงินการคลังยังคงสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามตลาดยังคงมีปัจจัยเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และประสิทธิภาพของวัคซีน รวมถึงประเด็นเฉพาะตัวต่างๆ ได้แก่ ความกังวลเกี่ยวกับปัญหาทางด้านการเงินของรัฐวิสาหกิจของจีน ที่มีหน้าที่ในการบริหารหนี้สินด้อยคุณภาพ และความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างสหรัฐและจีน หลังสหรัฐประกาศขึ้นบัญชีดำบริษัทที่เกี่ยวข้องกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของจีนเพิ่มอีก เจ็ด บริษัทค่ะ เราคาดว่าตลาดหุ้นโดยรวมมีแนวโน้มฟื้นตัว โดยเฉพาะในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและกลุ่มเติบโต หลังจากความผันผวนของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเริ่มลดลง และการคาดการณ์เงินเฟ้อที่เริ่มคงที่ค่ะ ในขณะที่ในระยะยาว ตลาดหุ้นก็น่าจะยังอยู่ในช่วงขาขึ้น สอดคล้องกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและนโยบายการเงินการคลังต่างๆ ที่ยังคงอัดฉีดและสนับสนุนกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างเต็มที่ เรายังคงแนะนำสามกองทุนหลักสำหรับ Core Portfolio ได้แก่ กองทุนเปิด วัน ยู จี จี กองทุนเปิด Principal จี โอ พี พี และกองทุนเปิด Principal เอ พี ดี ไอ ในขณะที่เน้นทยอยสะสมกองทุนที่เน้นลงทุนในประเทศจีน เช่นกองทุน เค เอฟ เอ China สำหรับการลงทุนในระยะ หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้า และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ เราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ